ครับตอนนี้มาคัสก็กำลังจะทานมื้อเย็นกันนะครับมาดูว่ามาคัสทานอะไร เราให้มื้อเย็นจะเป็นนี่ฮะบูฟอร์มานะครับ เป็นอาหารเม็ดบูฟอร์มาล้วนๆนะครับในช่วงเย็นนะครับส่วนช่วงเช้านั้นก็จะเป็น ไก่บดผสมกับไข่ต้มนะครับไก่บดผสมไข่ต้ม อ่าเป็นไก่สดด้วยนะเป็นไก่สดเขาจะทานไก่สดเขาจะชอบมากครับในตอนเช้าเพื่อให้กล้ามเนื้อแน่นๆนะครับ นี่มื้อเย็นแล้วช่วงเย็นๆเดี๋ยวให้ทานอาหารแล้วก็จะพาเดินเล่นวิ่งเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บเก็บคลิปที่มีหูนะเรียกว่าเก็บคลิปที่มีหูนี้ไว้ ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะไปแต่งหูซิ่งกันแล้วนะครับเสริมหล่อกันหน่อยพรุ่งนี้นะครับที่อุดร ก็วันนี้ก็เดี๋ยวเก็บคลิปน้องมาคัดที่มีหูกระต่ายน่ารักน่ารักไว้ให้ เพื่อนๆเราได้ดูกันนะครับมาคัดอร่อยไหม มาคัดครับอร่อยไหมครับ นี่ดูกล้ามเนื้อนะครับหัวไหล่ หัวไหล่กว้างนะครับ หน้าสั้นๆนะครับตัวนี้อ่า เกลี้ยงนะครับนี่กินจุมากมาคัด อ่ากินเยอะๆจะได้ตัวแล้วอิ่มไหมเอ่ยปกติจะกินแค่นี้ก็อิ่มนะครับแต่ว่าถ้าไม่อิ่มเราก็จะเติมให้อีกนิดหน่อยนะ โดยประมาณก็ประมาณนี้ครับมาคัดกินข้าว เนี่ยดูเหมือนจะยังไม่อิ่มครับวันนี้อาจจะได้เติมให้อีกนิดนึง เก็บภาพนะตอนที่มาคัดยังมีหูนะครับอ๋อดูซิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปตัดหูแล้วหูไม่เหลือแล้ว
ขี้มัน
มาคัด มาคัด มาคัด
หอหิน หอหินเก่งมาก ข้ามมา ไปทำไม ฮะ พี่เร็วป้าเร็ว หาพี่บอกว่า
อืมอืม
ป้าอย่าให้เหมียวของทองนะ
อืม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  ดูดิไม่ไม่ลงไปพี่ดีอย่าพาน้องลงไปข้างล่าง มาดูมาดู มาครับมาดูว้าน่ากลัว น่ากลัวจังโอ้ยน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวจังเลย มาดูมาดู เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ มาดู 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 ใครดู เถียงเหรอ หืมเถียงเหรอ ใครดุ มาคะดุไหม ดุหรือเปล่า
ตก
มาครับ มาครับ
ขึ้น
มาดู เฮ้มาดู นี่มันอะไรเอ่ยกินได้หรือเปล่า มาครับ
มันคือน่องไก่ที่แสนอร่อยอร่อย
มาเลย มาครับมามาเร็วเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ย